โอ๊ยตายแล้ว
สลับที่กันได้ไหม
สลับที่เลยสลับที่เลย
ได้ได้ได้อ่ะ
คิงคอง
อ่ะต่อต่อต่อ
กิน
เอ่อน้ำ เหม็น
ดูเรียน
เออ
เอ่อ
สลับ ที่
I don't I don't know what that is.
ไม่รู้จักอ่ะ
ฮะ เย้
ซุป
ซุป
ช่วยแปลคำนั้นให้ก่อนเถอะช่วยแปลคำนั้นให้ก่อนเถอะ
ซุป
จะไปได้ไงมึงยังไม่รู้จัก
หมู
เล้งเล้ง
เออ
อะไรยังไม่รู้เลย
ไว้เก่งไปเก่งไป
อ่ะ
เก่ง
อันนี้อันนี้ต่อแมนน่าเลยต่อเลย
โอ้โห
What is that?
เครียด
จริงเหรอไม่รู้จักเหรอ
คืออะไรอ่ะ
หนูเครียดมากเลยอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะไม่ไหวละ
อะไรอ่ะ
โอเค โอเค
อ่ะเร็วเร็วทีม
I'm fine I'm fine
กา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 
ตูน
คิ้ว
ชินจัง
ได้ได้เก่งเก่ง
ได้ปะ
ชินจังถูกต้องครับ
ค่ะ
เราได้ไหมเราได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ผมว่าได้ป่ะชินจังได้ได้ชินจังได้ชินจังได้
ได้เหอะ ให้เหอะ
ความ
ทำบุญ
ความกดดันที่แขมี
แป๊บหนึ่ง อีกนิดนึง
โอเคโอเคกลับที่ได้
ขอบคุณค่ะ